มัดรวมจุดเช็คอินเกาะเกร็ดนนทบุรีใครอยากใช้ชีวิต slow life ช่วงวันหยุดตอบโจทย์มากเดี๋ยวจะพาไปดูว่าที่นี่มีอะไรบ้าง
ปะ
เราลงเรือที่ท่าวัดสนามเหนือนะ ค่าเรือก็คือ สาม บาท แต่ขากลับอ่ะ ห้า บาทนะ แต่ว่านั่งแป๊บเดียวไม่เกิน หนึ่ง นาทีก็ถึงละที่นี่แนะนำให้เช่าจักรยานปั่นนะ
มา
ตอน sunset เนี่ย feel ดีมาก ส่วนใครที่เป็นสายคาเฟ่เนี่ยเราแนะนำไปนะวนคาเฟ่นะ คือกาแฟอร่อยมาก แล้วก็บรรยากาศดีสุดๆมาที่นี่ทีไรอ่ะคือได้รูปไปเพียบเลยเดียวเที่ยวเก่งถ่ายรูปสู้แดดแบบเนี้ยเดี๋ยวก็ดูแลผิวตัวเองดีนะแต่งหน้าออกไปถ่ายรูปเนี่ยเดี๋ยวก็จะใช้น้องคนนี้แหละเป็นประจำคือ
คือเรา แต่เห็น ก่อน น้อง
KA Pore Tightening Serum ที่ช่วยเรื่องผิวมันรูขุมขนกว้างชอบมากเพราะเวลาเราลุยๆเนี่ยผิวมันก็จะมันใช่ป่ะเวลาถ่ายรูปออกมา
คือเดี๋ยว
ก็อยากให้หน้าเป๊ะไม่มันไม่สังขยาเขาก็ช่วยเรื่องนี้ได้ดีมากๆ
น้อง
ได้รูปออกมาผิวดูดีสุดๆ แถมเนื้อน้องเขาก็เป็นเนื้อใสๆนะ บางเบาไม่เหนอะนะเออแล้วจะบอกว่าน้องตัวเนี้ยเขามี agaric acid ด้วยนะ สารสำคัญที่ได้จากเห็ด Agarikon ยิ่งตอบโจทย์กับคนที่อยากได้ผิวอิ่มฟูสุดๆ ใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยนะเพราะน้องเขาไม่มีสารอันตรายเดี๋ยวก็ใช้เป็นประจำทุกวันนะ
คือปกติ
สังเกตได้เลยว่าผิวเนียนขึ้นรูขุมขนกระชับขึ้นมากแบบนี้ไงถึงไม่อยากให้ทุกคนพลาด
แบบ
ก่อนออกไปสู้ชีวิตก็เตรียมผิวให้พร้อมด้วยน้องคนนี้เหอะเชื่อเดียว
ไปต่อกันที่สายกินถ้าใครสายกินอ่ะเราแนะนำที่นี่เลยนะของกินเพียบเราว่าเกาะเกร็ดอ่ะเป็นชุมชนเล็กๆที่น่ารักมากเลยนะใครมีเวลาว่างเสาร์อาทิตย์ก็ลองมาเที่ยวกันดูแล้วคุณจะรู้ว่าที่เนี่ยน่ารักมาก
เพียบ